เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นพื้นที่ป่า อนุรักษ์นะครับที่อยู่ติดชายแดนไทยกัมพูชานะครับระยะทางประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ก็ปัญหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับก็คือเรื่องของการตัดไม้นะครับไม้มีค่าหายากที่มีค่าทางเศรษฐกิจเช่นไม้พะยูงไม้มะค่าโมง ไม้ตะเคียนทองนะครับไม้ชิงชันซึ่งไม้เหล่านี้เนี่ยมีมูลค่าสูงมากในท้องตลาดนะครับก็ทำให้มี ชาวกัมพูชานะครับ ข้ามแดนนะครับ ขึ้นมาทางหน้าผานะครับแล้วก็มาลักลอบตัดไม้เหล่านี้นะครับแล้วก็ชักลากกลับไปที่ชายแดนประเทศตัวเองนะครับแล้วก็นำไปส่งขายอย่างประเทศที่สามนะครับซึ่งการ ป้องกันรักษาป่าในส่วนนี้ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงมากเพราะว่า ชาวเขมรเหล่านี้เนี่ย ไม่ใช่ชาวบ้านทั่วไป ซะทีเดียวก็จะมีทหารกัมพูชาเข้ามา เป็นผู้นำนะครับในการทำไม้เช่นชุดคุ้มกันนะครับแล้วก็ก็จะมีชุด ลำเลียงชุดตัด นะครับชุดเฝ้าระวังซึ่งจะมีอาวุธ ปืนสงครามอานุภาพสูงขึ้นมาคอยต่อสู้กับเจ้าหน้าที่นะครับรวมทั้งพื้นที่เหล่านี้มีสนามทุ่นระเบิดอยู่ซึ่งยังเก็บกู้ไม่หมดนะครับตามแนวตะเข็บชายแดนเนี่ยทำให้เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าเนี่ยมีความเสี่ยงมากในการไปลาดตระเวนป่าซึ่งพวกเราไปลาดตระเวนป่าเนี่ยความเสี่ยงไม่ต่างจากทหารหรือตำรวจตระเวนชายแดนนะครับที่จะต้องไปปะทะหรือว่าไปเผชิญเหตุเหล่านี้นะครับกับกลุ่มผู้ลักลอบตัดไม้นะครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยเป็นปัญหาที่จำเป็นจะต้องได้รับความร่วมมือนะครับจากหน่วยงานด้านความมั่นคงนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการลาดตระเวนร่วมกันอยู่ ตลอดนะครับ มีทั้งเจ้าที่ป่าไม้ทางทหารหลัก ทหารพรานหรือว่าตำรวจตระเวนชายแดนนะครับซึ่งก็สามารถ จับกุมปราบปรามได้นะครับแต่ว่า สิ่งเหล่านี้มันไม่มีทางหมดไป เพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ย ขาดแคลนทรัพยากรนะครับถ้าถ้าดู ไปที่ประเทศเขาเนี่ยก็จะพบว่าบ้านเขาแทบไม่มีป่าเลย จะเหลือเฉพาะป่าของประเทศไทยที่เราที่คนไทยเนี่ยรักษาไว้นะครับเหมือนเราเนี่ยรักษาป่าไว้นะครับแต่ให้คนอื่นให้คนต่างชาติเนี่ยมาฉกฉวยทรัพยากรเหล่านี้เอาไปครับผม
รูปแบบการลุกคืบอะค่ะ เราจะเห็นแล้วว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่า มันจะมีการค่อยๆขยับเข้ามาเรื่อยๆ อาจจะให้ช่วยเล่าให้ฟังว่าวิวัฒนาการของการขยับแล้วจนถึงวันนี้มันมีความกังวลอะไรบ้าง
นะครับตามแนวชายแดนเนี่ยนะครับก็จะมี ชาวกัมพูชานะครับ เข้ามาทำประโยชน์นะครับโดยแต่ก่อนในพื้นที่เรานี่เป็นพื้นที่สู้รบนะครับก็จะมีทหารกัมพูชาเนี่ย มาตั้งฐานทหารเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตามขอบหน้าผาตามที่ราบนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าพื้นที่ตรง บริเวณช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยไล่ไปจนถึง ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยยังไม่มีการปักปันเขตแดนที่ชัดเจนระหว่างสองประเทศนะครับ ฝ่ายไทยเนี่ยปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู นะครับมาโดยตลอดนะครับ แต่ที่น่าเป็นห่วงคือฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมีการละเมิด เอ็ม โอ ยู อยู่ ทุกครั้งอยู่ตลอดเวลานะครับตั้งแต่การตั้งฐานทหารตามประชิดตามแนวชายแดน แผ้วถางขยายเส้นทางสัญจรนะครับรวมทั้งมีการตัดต้นไม้ แผ้วถางป่านะครับตัดไม้ขายนะครับแล้วก็เอาคนกัมพูชาเนี่ยมาตั้ง บ้านเรือนอยู่นะครับจากสองหลังก็กลายเป็นห้าหลังนะครับรวมทั้ง มีการ พัฒนาพื้นที่นะครับในเชิง คิดว่าเป็นในเชิงการท่องเที่ยวนะครับเช่นสร้าง รีสอร์ทที่พักหรือว่าสวนเกษตรนะครับก็จะถ้าดูจากภาพถ่าย ทางอากาศของ Google เนี่ยก็จะพบว่าตามพื้นที่เหล่านี้เนี่ยมีชุมชนกัมพูชาเนี่ยอยู่เกือบตลอดแนว ทีนี้เนี่ยทีนี้เนี่ย การเข้ามาอยู่ของเขาเนี่ย นะครับ ก็มีการ ขยับ เข้าใกล้นะครับเส้นปฏิบัติการนะครับของของไทยนะครับตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเนี่ยนะครับ ซึ่งซึ่ง บางจุดเนี่ยนะครับก็มีการ คล้ายกับว่าจะพยายามลุกล้ำนะครับให้ให้ได้พื้นที่มากที่สุดนะครับพยายามตอดเข้ามาทุกปีทุกปีนะครับซึ่งซึ่งก็น่าเป็นห่วงในส่วนนี้ครับผม
อืม มีความพยายามที่จะเอ่อสร้างถนน อันนี้มีหลักฐานชัดเจนช่วยขยายตรงนี้
นะครับ จากข้อมูลจากฝ่ายความมั่นคงนะครับทางกัมพูชาเนี่ยมียุทธศาสตร์ชนะชนะนะครับ โดยมีการระดมทุนภายในประเทศเนี่ยนะครับเป็นเงินเกือบพันล้านบาท นะครับแล้วก็เอามาสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ตาม ตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยโดยเฉพาะตามขอบหน้าผาบนเทือกเขาพนมดงรักนี่นะครับ สิ่งแรกก็คือ การที่จะมีคนมาอยู่ได้เนี่ยมันต้องมีเส้นทางก่อนนะครับก็มีการเอาเครื่องจักรขนาดหนักเนี่ย มา ขยายพื้นที่นะครับมีการมาดันต้นไม้ล้มนะครับมีการเกรดทาง ต้นไม้ที่ล้มเนี่ยก็มีการ ชักลาก ออกไปนะครับ ไปขาย รวมทั้ง มีการจับจองพื้นที่นะครับแล้วก็เผาแล้วก็ปลูกพืชเกษตรเช่นกล้วย มันสำปะหลังข้าวโพดเหล่านี้นะครับแสดงการยึดถือครอบครอง แล้วก็แบ่งพื้นที่เป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ ครับก็คิดว่า แผนการเขาเนี่ย ก็จะใช้มดงานนะครับ นะมาทำสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วก็สุดท้ายพื้นที่เหล่านี้ก็จะตกไปอยู่ในมือของกลุ่มทุน หรือว่า ผู้มีอิทธิพล ในฝั่งกัมพูชาในในที่สุดครับผมแต่แต่ต้องต้องต้องเรียนว่า พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันยังไม่มีการปักปันเขตแดนที่ชัดเจนนะครับซึ่งซึ่งเข้าใจฝ่ายความมั่นคงนะครับ ที่เขาอึดอัดมาตลอดเกือบยี่สิบปีเนี่ยที่เห็นฝ่ายกัมพูชาปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าวันนี้ฮะเราเราก็ได้เห็น ฝ่ายไทยนะครับได้ ปฏิบัติการนะครับผมคิดว่าทหารอึดอัดมานานแล้วแหละ ถือว่าเป็นความ เหมาะสมนะครับที่ที่เราเนี่ยสามารถ ยึดพื้นที่ไทยดินแดนไทยเหล่านี้กลับคืนมาจากที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเข้ามา ครอบครองครับผม
ค่ะ ส่วนใหญ่การเผชิญหน้าจากชุดลาดตระเวนที่ไปเจอก็คือทหาร ของกัมพูชา
ครับ
ตรงเนี้ยเอ่อการความยากโจทย์ของชุดลาดตระเวนคืออะไร
ในส่วนของป่าไม้ก่อนนะครับก็คือหนึ่งป่าไม้เนี่ยเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าเนี่ยเรื่องอาวุธเนี่ย มันด้อยกว่าเขาเยอะนะครับเนื่องจากปืนเนี่ย มัน ใช้งานมาเป็นเวลานานนะครับแล้วก็ชำรุดนะครับแล้วก็ กระสุนเนี่ยนะครับเราก็จัดหาได้ยาก นะครับ แทบจะเรียกได้ว่ามันมันมันหาไม่ได้เลยต้องต้องไป ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวกับทางฝ่ายความมั่นคงถึงได้มาเอามาให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนะครับสองก็คือ เครื่องไม้เครื่องมือในการ เดินลาดตระเวนของเราเนี่ยเช่นในพื้นที่สนามทุ่นระเบิดเนี่ยเราไม่มีเครื่องตรวจวัตถุระเบิดนะครับซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ย เหยียบกับระเบิดขาขาดไปหนึ่งคนนะครับแต่โชคดีที่ไม่เสียชีวิตนะครับแล้วก็จากที่ผมไปเดินนะครับก็พบนะครับว่าสนามทุ่นระเบิดเนี่ยอยู่ตามแนวชายแดนเยอะมากนะครับเสี่ยงมากต่อต่อ ต่อการพลาดนะครับไปเหยียบนะครับ
ดูแลเจ้าหน้าที่เอง ตอนนี้นอกจากเรื่องอาวุธก็คือการดูแลเรื่องสวัสดิการต่างๆ พี่มองเรื่องนี้ยังไงบ้าง และคิดว่ามันจะต้องทำยังไงต่อ
เรื่องนี้เนี่ยเราต้องตัดทหารออกไปก่อนนะครับที่ทหาร เสียชีวิตหรือบาดเจ็บจากการสู้รบ ที่เราเห็นข่าวอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเราต้องต้องต้องตัดตรงนี้ออกไปก่อน ในส่วนของป่าไม้เนี่ยนะครับทางกรมก็มีกองทุนนะครับ ในการดูแล เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าที่บาดเจ็บหรือว่า เสียชีวิตจากการปฏิบัติงานนะครับซึ่งเป็นเงินตามกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราเราก็จะมีกองทุนนะครับของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้านะครับที่คอย สนับสนุนในส่วนนี้อยู่นะครับ ก็ดูแลตั้งแต่หัวแตก จนถึง เสียชีวิตนะครับ แล้วก็รวมทั้งกรมหรือว่ากลุ่มอนุรักษ์ต่างๆก็มีกองทุน ของมูลนิธิตัวเองนะครับซึ่งซึ่งตั้งโดยกลุ่มผู้มีจิตใจรักธรรมชาติเนี่ยนะครับคอยเอามาสนับสนุนช่วยเหลือช่วยเหลือนะครับก็ถือว่าดีดีขึ้นกว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนี้มากเลยครับผม
เอ่อแนวทางการผนึกกำลังกันนะคะตอนนี้ทำกันอยู่แล้ว ระหว่างเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าบูรณาการกับเจ้าหน้าที่ที่เป็นทหารตชดด้วย เอ่อมันมันพอหรือยังหรือว่าอาจจะต้องมองมองแผนอะไรในอนาคตต่อไหมคะ
อันดับแรกคือก็ต้องยืนระยะยาวให้ได้ว่าการลาดตระเวนป่าเนี่ยเราต้องไป อยู่ตลอดนะครับ นะครับอย่าอย่าทิ้งช่วงว่า ไปเดือนละครั้งนี้ไม่ได้มันต้องไป ใช้คำว่าบ่อยนะครับใช้คำว่าบ่อยแล้วก็มีการสลับหมุนเวียนกำลังกันขึ้นไปนะครับเราก็จะได้เรื่องทั้งดูแลป่าแล้วก็ดูแลเรื่อง อธิปไตยของชาติด้วยนะครับทีนี้เนี่ย บริเวณตามแนวชายแดนเนี่ยนะครับก็ส่วนหนึ่งก็คือว่าการเข้าไปถึงแนวชายแดนเนี่ยนะครับ เราต้องเดินเท้าเข้าไปเนี่ยใช้เวลาครึ่งวัน นะครับในขณะที่กัมพูชาเนี่ยเขาอยู่กับตามแนวชายแดนเกาะอยู่ตลอดเวลา นะครับจะมีเวลาเข้ามาตัดไม้ จะมีเวลาเข้ามาล่าสัตว์ป่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับปรุงเส้นทางที่เหมาะสมในการเข้าสู่พื้นที่ตอนนอกตามแนวชายแดนเนี่ยก็ควรปรับปรุงนะครับ อย่างน้อยก็การส่งกำลังบำรุงเนี่ยก็จะได้ ทันการ แล้วก็ถ้าเกิดเหตุบาดเจ็บ นะครับก็จะได้ส่งออกมารักษาพยาบาลได้ได้ทันท่วงทีนะครับทีนี้เนี่ย เราเนี่ย ในอนาคตมีความจำเป็นจะต้องไปตั้ง ฐานปฏิบัติการ นะครับเป็นฐานย่อยเนี่ยอยู่กับเขมรเลยนะครับนะตามแนวชายแดนเลยแล้วก็ถ้าป่าไม้ไปอยู่แต่เพียงหน่วยเดียวเนี่ยคงจะอยู่ลำบากเพราะว่าหนึ่งเรื่องศักยภาพของอาวุธเนี่ยเราเราด้อยกว่ากำลังพลก็ไม่เยอะจำเป็นจะต้องไป ออยู่ควบคู่กับทางฝ่ายความมั่นคงนะครับก็ช่วยกันดูแลทั้งป่าสัตว์ป่าแล้วก็ดูแลอธิปไตยของชาติครับ
ค่ะเอ่อเจาะไปในเรื่องของผลประโยชน์ของพื้นที่ป่าไม้หน่อย เรื่องของไม้พยูงเรามีสถิติการจับไม้พยูงได้แม้ว่าจะน้อยลงแต่นี่ก็เป็นจุดเสี่ยงหนึ่งที่ทำให้เราเกิดการปะทะกับเพื่อนบ้านอยู่บ่อยๆ
เรื่องต้องยอมรับว่าชาวบ้านฝ่ายกัมพูชาเนี่ยจะขึ้นมาเนี่ย นะครับไม่ได้เลยถ้า ทหารกัมพูชา ไม่เอาด้วย นะครับนะ ทหารเหล่านี้เนี่ยคือหลายครั้งเนี่ยที่เราจับผู้ต้องหาได้เนี่ยปรากฏว่าเป็นทหารกัมพูชาพร้อมอาวุธปืนสงครามนะครับ นะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะมาตัดไม้ในประเทศไทยเนี่ย บอกเลยว่าทหารกัมพูชาเกี่ยวนะครับซึ่งถามว่าเสี่ยงไหมก็เสี่ยงมากเพราะว่าฝ่ายนู้นเขาก็มียุทธวิธีนะครับนะ ฝ่ายเราเนี่ย หนึ่งนอกจากเข้าถึงพื้นที่ลำบากแล้วเนี่ยอย่างที่เรียนมาว่า อาวุธปืนนะครับและเครื่องกระสุนเนี่ยมันก็จำกัดจำเขี่ยนะครับมันก็ใช้ได้ใช้ได้ไม่ไม่ไม่เต็มที่นะครับแต่ก็ขอบคุณทางกรมอุทยานนะครับที่ทางท่านอธิบดีเนี่ยได้จัดสรรนะครับอาวุธปืนทันสมัยใหม่แล้วก็จะส่งมอบให้ใช้งานในเร็วๆนี้ครับ
ค่ะ สุดท้ายแล้วอยากในฐานะหัวหน้าหน่วยค่ะจริงๆดูตรงนี้ก็จริงแต่ว่าอยากฝากกำลังใจอะไรไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยที่บูรณาการกันท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งตอนนี้ค่ะ
ครับ บอกเลยว่าเราต้องสู้ครับแล้วก็อดทนนะครับแล้วก็ ช่วยกันนะครับยืนหยัดในอุดมการณ์นะครับอย่าไป ให้อุดมการณ์ของเราเนี่ยมันมันน้อยลงหรือว่าหายไปนะครับถึงแม้ว่างานมันจะยากลำบากแต่ว่าเราต้องสู้ครับผมครับ